สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาวรถไถทุกท่านนะครับ อยู่กับ เอ็ม สเจริญการช่างนะครับ โรงงานผลิตคราดติดรถไถวันนี้มาอัปเดต ในส่วนของคราดติดผานพวนรถไถนะครับ วันนี้เรามีจัดส่งลูกค้าหนึ่งท่านนะครับ เป็นโซนภาคอีสานนะครับ แล้วก็อัปเดตการผลิตนะครับ คราดติดผานพวนนะครับ ตัวนี้เป็นน้องเล็กนะครับ ก็เป็นคราดติดผานนะครับ ตัว รุ่นนะครับรถไถเก่านอกนะครับ แอล วัน นะครับหนึ่งตัวนะครับ ลูกค้าสั่งซื้อเข้ามาตั้งแต่ช่วงกลางเดือนแล้วนะครับ แล้วก็เป็น แอล สามสิบสอง แรงนะครับ เป็นของคูโบต้านะครับหนึ่งท่านนะครับ ก็ พร้อมจัดส่งแล้วตอนนี้นะครับ ลูกค้าอยู่จังหวัดสงขลานะครับ เป็นตัว แอล สามสิบสอง แรงนะครับ เดี๋ยวไปดูตัวแรกนะครับ ว่าเราจัดส่งไปที่จังหวัดไหน แล้วก็เดี๋ยวจะพามาดูสองตัวนี้นะครับ นี่เป็นน้องเล็กนะครับ ที่เราพัฒนานะครับ พัฒนาจากรุ่นก่อนนะครับ รุ่นก่อนก็ แอล สามสิบสอง แรง ปกติเราจะใช้เป็นตัว คานเหล็กตัวใหญ่นะครับ เพื่อที่จะให้น้ำหนักมันเยอะคราวนี้ใส่น้ำหนักเยอะเกินไปนะครับ มันทำให้หางรถนะครับเขาเรียกอะไรหางรถเวลาวิ่งไปแล้วมันโยกนะครับ ก็คือมันโหลดเกินนะครับ มันโหลดเกินน้ำหนักมันเยอะอาจจะเยอะเกินไปนะครับ เราก็เลยพัฒนาจากตัว แอล สี่สิบ นะครับ พัฒนาจากตัว แอล สี่สิบ นะครับ ก็มาจะเป็นน้องเล็กตัวนี้นะครับนี่ น้องเล็กตัวนี้ก็ให้ดูคร่าวๆนะครับ เดี๋ยวผมจะมาไล่รายรายรายละเอียดคร่าวๆว่าเราปรับปรุงตรงไหนไปบ้างจากตัว แอล สี่สิบ นะครับ เดี๋ยวไปดูตัวที่เราจะจัดส่งนะครับ ขนส่งของภาคอีสานนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้ก็เป็นคุณประยงนะครับ คุณประยงก็อยู่ที่อำเภอโนนสะอาดจังหวัดอุดรธานีนะครับ ตัวนี้เป็นคราดติดผานพวนรถไถ เอ็ม หกสองสี่ศูนย์ นะครับ โครงผานลูกค้าสั่งแยกนะครับ สั่งแยกจากคูโบต้ามานะครับ ปกติแล้ว เอ็ม หกสองสี่ศูนย์ จะใช้ใบผาน ยี่สิบสี่ นิ้วเป็นของตาช้างนะครับ ของตาช้างความยาวก็จะประมาณนึงนะครับ ความยาวก็จะเท่ากันกับตัวนี้นะครับ แต่ว่าตัวนี้การวางขานะครับ การวางขาจะต่างกันนะครับ ตัวนี้ลูกค้าซื้อโครงผานแยกจากคูโบต้านะครับ ตัวรถเป็นคูโบต้า เอ็ม หกสองสี่ศูนย์ นะครับ แต่ว่าโครงผานเป็นของ นาซา นะครับ เป็นของ นาซา เป็นแบรนด์ประเทศไทยนะครับ ก็ตัวนี้นะครับประกบกับตัว โครงผานของ นาซา ได้เลยนะครับ การวางขานะครับ เราทำแคบขึ้น แคบเข้ากว่าเดิมนะครับ แคบเข้ากว่าเดิม แต่ตัวคานเนี่ย เราตัวคานเนี่ยเนี่ยฮะ ตัวคานนะครับ เราทำมารับกับตัวรถอยู่แล้วนะครับ เพราะว่า เอ็ม หกสองสี่ศูนย์ นะครับ สเปคตัว เอ็ม ยู สี่เก้า เอ็ม หกสองสี่ศูนย์ เอ็ม ยู ห้าเจ็ด นะครับ ฐานล้อเท่ากันเลยนะครับ ถ้าสเปคผานจากคูโบต้าก็จะยาวนะครับ ยาวกว่าตัว แอล ห้าสิบ นะครับ ตัวนี้ก็เป็นโครงผานของ นาซานะครับ ของ นาซา นะครับ ไปถึงก็ติดตั้งได้เลยนะครับนี่ ครับ ลูกค้าอยู่อำเภอโนนสะอาดจังหวัดอุดรธานีนะครับ ราคารวมเก็บเงินปลายทางนะครับ แตกต่างจากตัว แอล ห้าสิบ ยังไงนะครับ ราคาต่างกันอยู่ ห้าร้อย บาทนะครับ ตัวนี้ ยอดรวมเก็บเงินปลายทางอยู่โซนภาคอีสาน แปดพันห้าร้อย บาทนะครับ รายละเอียดก็คือแตกต่างจากตัวห้าสิบแรงยังไงห้าสิบแรงเนี่ยใบผานเท่ากันนะครับเท่ากันกับตัว เอ็ม ยู สี่เก้า เอ็ม หกสองสี่ศูนย์ เลยนะครับใบผานยี่สิบสี่นิ้วนะครับแต่ความกว้างของตัวรถนะครับจะสั้นกว่านะครับจะแคบกว่า แอล ห้าสิบ นะครับจะแคบกว่า M พวก เอ็ม ยู นะครับพวกรุ่น เอ็ม ยู นะครับเพราะว่าตัวตัว แอล ห้าสิบ เนี่ยความยาวคาดอยู่ประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบห้าเซนนะครับตัวนี้เราจัดให้ก็คือสองเมตรสิบเลยนะครับสองเมตรสิบ สองร้อยสิบเซนเลยนะครับสำหรับตัว เอ็ม หกสองสี่ศูนย์ ตัวนี้นะครับเนี่ยความยาวแตกต่างกันนะครับราคาต่างกันอยู่ห้าร้อยบาทนะครับก็คือความยาวต่างกันนะครับเราจะได้เพิ่มคานเหล็กเพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็ ระดับฟันก็เพิ่มขึ้น นะครับแล้วก็การวางขานะครับคนละสเปคกับตัว แอล ห้าสิบ เลยนะครับวางขาตัวนี้ก็ถึงไปถึงก็ติดตั้งได้เลยมีน็อตมีแหวนไปให้นะครับประกับล็อกนะครับแล้วก็การทำฟันเนี่ยเราก็ทำเอียงองศาให้อยู่แล้วนะครับแล้วก็การปรับระดับก็เหมือนเดิมครับปรับระดับได้สี่ตำแหน่งนะครับตามใบผานที่มันเล็กลงนะครับสำหรับโรงงานเราจะเน้นที่ ใบผานนะครับถ้าเกิดว่า แอล สี่สิบ นะครับระดับขาทั้งหมดทั้งบนทั้งล่างเนี่ยก็จะอยู่ในยี่สิบสองนิ้วนะครับ แอล ห้าสิบ นะครับระดับขาก็จะอยู่ในยี่สิบสี่นิ้วนะครับสำหรับรุ่น เอ็ม แปดแปด แบบนี้รุ่นใหญ่ขึ้นไปยี่สิบหกนิ้วขามันก็ต้องยาวขึ้น ตามใบผานนะครับเราจะสร้างตัวคาดเนี่ยตามโครงผานอยู่แล้วตามตัวลวดตามโครงผานนะครับก็เราจะผลิตเป็นรุ่นใครรุ่นมันนะครับใส่ด้วยกันไม่ได้นะครับใครที่จะสั่งซื้อก็แจ้งตัวรถให้ตรงแจ้งรหัส ผานไถให้ตรงนะครับมันถึงจะใส่ได้มันถึงจะทำงานได้ดีนะครับผมแล้วก็สองตัวนี้นะครับก็ตัวปรับปรุงนะครับโรงงานเราปรับปรุงอย่างต่อเนื่องนะครับพัฒนาไปเรื่อยๆนะครับเพื่อจะให้ตอบโจทย์ต่อการใช้งานของลูกค้านะครับเพราะว่าตัวนี้ก็ได้แรงบันดาลใจจากตัว แอล สี่สิบ นะครับนี่ นี่ตัว แอล สี่สิบ นะครับนี่ตัว แอล สี่สิบ นะครับเดี๋ยวมาดูว่า แอล สามสิบสอง นะครับหรือว่ารุ่น แอล วัน รถเก่านอกนะครับใช้โครงผานตัวเดียวกันเลยนะครับกับตัว แอล สี่สิบ แตกต่างกันยังไงนะครับสำหรับตัวคานเหล็กเราทำให้เบาขึ้นนะครับทำให้เบาลงนะครับทำให้เบาลงนะครับตัวคานเหล็กนะครับจะทำให้เบาลงแต่ว่าเหล็กก็ได้มาตรฐานเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ตัวคานตัวนี้นะครับนี่ คานตัวนี้นะครับนี่ เราก็ทำให้มันสั้นลงนะครับสั้นลงเพื่อที่จะเวลาเราติดตั้งกับตัวรถนะครับไอตัวคาดเนี่ยมันจะพับลงกับตัวผานนะครับดูแล้วสวยนะครับสวยนะครับเราพัฒนามาเพื่อจะให้ลูกค้าใส่แล้วดูดีด้วยไม่ได้ใช้งานดีอย่างเดียวนะครับก็ เวลาติดตั้งนะครับราคาตัวรถก็ค่อนข้างที่จะหลายบาทหลายแสนเนาะหลายแสนทั้งหมดเลยนะครับก็ครึ่งล้านนะครับราคาตัวรถนะครับแต่ละรุ่นบางคันก็ถ้าเป็น เอ็ม ยู ก็เฉียดล้านเลยนะครับก็ ใช้ดีอย่างเดียวไม่ได้ต้องสวยด้วยนะครับต้องสวยด้วยตัวนี้ก็ปรับปรุงมาเพื่อที่จะให้ตัวพับเวลาพับเนี่ยมัน เข้ากับตัวผานไถแล้วก็มองดูก็สวยขึ้นนะครับแล้วก็ระดับไอตัวปรับนี่ตัวปรับตัวนี้นะครับแล้วก็ ตัดให้มันสั้นลงนะครับ ตัดให้มันสั้นลงนะครับ เพื่อเพื่อว่าเวลาเราใช้งานนะครับ ไอตัวเนี้ยมันจะกด ถ้าเราเราทำตัวเดิมเนี่ยก็คือมันกดเยอะเกินไปนะครับ มันกดเยอะเกินไปสำหรับตัว แอล สามสิบสอง แรงเนี่ยเป็นรถเล็กนะครับ รถเล็กกำลังก็ไม่ค่อยเยอะนะครับ แล้วก็รับน้ำหนักการโหลดนะครับ ไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะครับ เราจะไปติดคาดตัวใหญ่แล้วก็ให้มันกดเยอะเกินไปเนี่ยมันก็หนักรถเปลืองน้ำมันเปลืองแรงรถไปอีกนะครับ ตัวนี้เราก็เลยทำให้มันกดน้อยลงนะครับ กดน้อยลงตัวนี้นะครับนี่ให้มันสั้นลงแล้วก็ปรับระดับได้เหมือนกันครับ ปรับระดับได้เหมือนกัน แล้วก็ขนาดเหล็กก็จะเบาเบาลงนะครับ เบาลงจากรุ่นเดิมนะครับ ก็ประมาณนี้สำหรับองศาของฟันเนี่ยก็เอียงให้เหมือนกันนะครับ เอียงให้เหมือนกันการติดตั้งก็ง่าย ๆเลยนะครับ ไปถึงก็ขันน็อตล็อกได้เลยนะครับ ราคารวมส่งอยู่ภาคอีสานอยู่ หกพัน บาทนะครับ เก็บเงินปลายทางได้ทุกพื้นที่นะครับสำหรับรุ่น แอล สามสิบสอง แรงนะครับ ความยาวคาดอยู่ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า เซนนะครับ บวกระยะฟันบวกอะไรเข้าไปอีกนะครับ เพราะว่าเราทำตามโครงผานอยู่แล้วครับนี่ครับโครงผานวางขาการวางขาก็คือขาจะแคบกว่าตัว แอล สี่สิบ นะครับ ขาจะแคบกว่าแล้วก็ไปถึงก็ติดตั้งได้เลย มีน็อตมีแหวนมีประกับล็อกไปให้นะครับ ตัวนี้ก็พัฒนาต่อจากตัว แอล สี่สิบ มาใส่ แอล สามสิบสอง แรงนะครับ ก็ฝากพี่น้องด้วยนะครับ เอ็ม สเจริญการช่างโรงงานอยู่อำเภอพยัคฆภูมิพิสัยจังหวัดมหาสารคาม วันนี้ก็มีสั่งซื้อเข้ามาอีกสองท่านนะครับ ก็เป็นลูกค้าอยู่ที่อุบลราชธานีหนึ่งท่าน เป็นคาดติดโรตารี่นะครับ ลูกค้าสั่งไปใช้งานปีหน้าสั่งไว้ก่อนเลยนะครับ อุบลราชธานีหนึ่งท่าน แล้วก็เป็น ลูกค้าที่อยู่ สุโขทัยหนึ่งท่าน นะครับสำหรับสองตัวนี้นะครับมีเจ้าของแล้วนะครับตัวแรกนะครับ ลูกค้าจะมารับเองอยู่ที่อำเภอปทุมรัฐจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับนี่ใส่รถ แอล วัน นะครับเป็นรถรถเก่านอกนะครับสำหรับอีกตัวหนึ่งเป็น แอล สามสิบสอง แรงนะครับ ส่งไปที่จังหวัดสงขลานะครับ สงขลาก็ส่งได้เก็บปลายทางได้เลยนะครับ ก็ฝากเอาไว้ด้วยครับ เอ็มสอเจริญการช่างโรงงานอยู่อำเภอพยัคฆภูมิพิสัยจังหวัดมหาสารคาม ขอบคุณครับ